ครับ สวัสดีครับ ผมดรสมชาย สังสี ผู้อำนวยการโรงเรียนทองพูลอุทิศ วันนี้เราจะมานำเสนอผลการปฏิบัติงานนะครับ ในรอบครึ่งปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับว่ามีประสิทธิภาพและประสิทธิผลนะครับ การปฏิบัติงานตามตำแหน่งมาตรฐานตำแหน่งของผู้บริหารสถานศึกษานะครับ โรงเรียนทองพูลอุทิศนะครับ ซึ่งมีวิทยาฐานะชำนาญการนะครับว่ามีผลเป็นอย่างไรนะครับ ในองค์ประกอบที่หนึ่งนะครับ ในด้านที่หนึ่งก็คือด้านการบริหารงานวิชาการและเป็นการเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนทองพูลอุทิศ โดยการบริหารจัดการภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนา สองศูนย์หนึ่งเก้า หรือโควิด สิบเก้า เอ่อ เราไม่สามารถเปิดเรียนออนไซต์ได้นะฮะ รูปแบบการเรียนก็จะเป็นรูปแบบของออนไลน์ on demand และ on hand แน่นอนครับ เราต้องมีการปรับเปลี่ยนมาตรฐานการเรียนรู้ ต้องนำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการของสพทมาสู่การปฏิบัติ ก็คือเน้นตัวชี้วัดหรือมาตรฐานที่ต้องรู้เป็นสำคัญ รวมทั้งการบูรณาการวิชาต่างๆ ให้เกิดการเรียนรู้ที่ไม่ก่อให้เกิดความเครียดต่อผู้เรียน สาระหลักที่เราจัดการเรียนรู้ก็คือภาษาไทย คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และกลุ่มวิชาบูรณาการนะครับ ซึ่งตรงนี้เราจำเป็นจะต้องปรับแผนงานนะครับที่ดำเนินการบริหารจัดการงานทั้งสี่ด้าน โดยเฉพาะการปรับกิจกรรมต่างๆนะครับในโครงการในปีงบประมาณ สองห้าหกห้า นะครับ มีกิจกรรมที่จะต้องปรับก็คือการจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษาด้วยรูปแบบ small group นั่นหมายถึงว่านักเรียนบางคนนะครับที่ไม่สามารถเข้าถึงการเรียนการสอนด้วยรูปแบบออนไลน์ หรือ on demand นะครับ ก็มีทางเลือกในการเข้ามาเรียนรู้มาเติมเต็มเสริมสมรรถนะการเรียนนะครับ ในลักษณะของกลุ่มย่อย ซึ่งเราดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกา สองห้าหกสี่ หรือเมื่อต้นปีงบประมาณ สองห้าหกห้า เป็นต้นมานะครับ นอกจากนี้ในเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับ เราไม่สามารถที่จะเรียนทั้งแปดกลุ่มสาระได้ เราก็มีการปรับเปลี่ยนให้เกิดการเรียนรู้ด้วยรูปแบบบูรณาการนะครับ ตามที่กล่าวมาแล้วนะครับ ความท้าทายอีกประการหนึ่งก็คือ เราจะพัฒนาการจัดการเรียนการสอนด้วยรูปแบบที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญได้อย่างไร อันนี้เป็นสิ่งที่ ผู้บริหาร และเพื่อนครูนะครับได้ร่วมกันคิดในสถานการณ์การเรียนการสอนด้วยรูปแบบออนไลน์ หรือการเรียนจากใบงานทำยังไงจึงให้จัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ได้นะครับ ก็มีรูปแบบการเรียนการสอนนะครับโดยใช้รูปแบบของสุจิปุริโมเดล ผสมผสานกับ Game Based Learning ซึ่ง เราก็ได้รับการพัฒนาจาก มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับ ก็ผสมผสานรูปแบบการเรียนการสอนแบบอื่นๆนะครับ โดยใช้สื่อเทคโนโลยีเข้ามาบริหารจัดการการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นกันนะครับ ในส่วนของการส่งเสริมสนับสนุนให้ใช้นวัตกรรม และเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ เรามีการพัฒนาระบบ อินเทอร์เน็ต Wi-Fi ภายในโรงเรียน เพื่อให้บริการแก่ครู เรามีเสริมความรู้ทางด้านเทคโนโลยีให้กับครู แล้วก็นำไปสู่การนำมาพัฒนาการจัดการเรียนรู้ด้วยรูปแบบออนไลน์ เช่น การใช้ให้ความรู้เรื่อง การใช้เกมการศึกษา Game Based Learning มีการประยุกต์ใช้เกมต่างๆนะครับ มาจัดการศึกษาในแต่ละรายวิชานะครับ ได้เป็นอย่างดีนะครับ นอกจากนี้นะครับ ในส่วนของการนิเทศกำกับติดตาม อันนี้ก็ถือว่าเป็นหัวใจนะครับของการทำงานที่จะยกระดับคุณภาพการศึกษา ภายใต้การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เราเรียน ออนไลน์แน่นอนครับ การนิเทศเราก็ต้องใช้รูปแบบของออนไลน์ เรามีการประยุกต์ใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือ ไอ ซี ที แอปพลิเคชันต่างๆ แพลตฟอร์มต่างๆ มาประยุกต์ใช้เพื่อการนิเทศภายในนะครับ เพื่อให้เกิดการนิเทศแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผสมผสานกับการใช้เครือข่ายนะครับ เครือข่ายของบุคลากรภายในโรงเรียนและภายนอกโรงเรียน ให้เกิดการนิเทศเพื่อก่อให้เกิดการปรับการเรียนเปลี่ยนการสอนนะครับ แม้จะสอนด้วยรูปแบบออนไลน์นะครับ เราก็ มีการสอนด้วยรูปแบบเทคนิค นะครับ ที่เราเรียกว่า Active Learning นะครับ การวิเคราะห์และการแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพนะครับ อันนี้เป็นความท้าทายอย่างยิ่งนะครับว่าการเรียนด้วยรูปแบบ ออนไลน์นั้นจะทำอย่างไรให้มีประสิทธิภาพนะครับ ทางโรงเรียนทองพูลอุทิศนะครับ โดยผู้บริหารสถานศึกษานะครับ แล้วก็คุณครูนะครับ ก็ยังใช้กิจกรรม ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพหรือ พี แอล ซี นะครับ เป็นตัวขับเคลื่อนเพื่อการแก้ปัญหาพัฒนายกศักยภาพการสอนของตนเอง เพื่อนำไปสู่การพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนเป็นสำคัญเลยนะครับ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษานะครับ อันนี้นะครับผู้บริหารเองนะฮะโดยตัว ผมดรสมชายสังสีนะครับ ก็มุ่งเน้นการบริหารให้เป็นไปตามระเบียบแบบแผนข้อบังคับของทางราชการที่ดี โดยยึดหลักการบริหารจัดการตามแนวทางของ Good Governance นะฮะคือการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี เน้นกระบวนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน และก็เน้นในเรื่องของการ แสดงข้อมูลเปิดเผยต่อสาธารณชนผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับทั้ง Facebook ทั้งเพจของโรงเรียนทองพูลอุทิศทั้งกลุ่มไลน์นะครับนะแล้วก็เป็น news เอกสารอิเล็กทรอนิกส์นะครับข่าวเป็นข่าวที่จะแจ้งให้ทุกฝ่าย ได้รับทราบนะครับ ในเรื่องของการจัดกิจการนักเรียนและส่งเสริมพัฒนานักเรียนนะครับ เรื่องนี้นะครับเราเรียนออนไลน์แต่เราก็มีวิธีการค้นคิดนะครับแล้วก็ปรับรูปแบบนะครับให้มีรูปแบบ small group นะฮะคือกลุ่มย่อยนะครับให้มาทำกิจกรรมที่สถานศึกษานะครับเพราะเราทราบดีนะครับว่าเด็กถ้าไม่ได้เรียนที่ห้องเรียนนั้นนะครับศักยภาพในการพัฒนาก็จะไม่ได้ได้อย่างเต็มที่นะครับอันนี้ก็เป็นการคิดค้นรูปแบบนะฮะนวัตกรรมที่จะทำให้การเรียนการสอนเติมเต็มให้ ผู้เรียนได้มีศักยภาพที่ดีนะครับในเรื่องของการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับโรงเรียนทองพูลอุทิศได้ให้บริการนะครับโดยใช้สื่อเทคโนโลยีและสารสนเทศนะครับเรามี การ ใช้ปักหมุดบ้านนักเรียนที่ได้รับการดูแลนะครับแล้วก็ให้บริการให้ถุงน้ำใจให้กับนักเรียนเชื้อโควิด สิบเก้า รวมทั้งนักเรียนที่อยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนะครับต่อการดำรงชีพก็แจกถุงน้ำใจให้นะครับ การบริหารเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรมนะครับโรงเรียนทองพูลอุทิศนั้นเน้นการนำแพลตฟอร์มดิจิทัลนะครับสื่อเทคโนโลยีนะครับเพื่อการบริหารจัดการสถานศึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นการนิเทศภายในนะครับด้วย ไอ ซี ที หรือการนำ ไอ ซี ที มาใช้เพื่อการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนหรือการ สร้าง Automated Office นะครับเพื่อการบริหารจัดการนะครับทำให้เราลดการใช้กระดาษแบบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนอกจากนี้ยังนำ Google Site มาใช้การบริหารจัดการนะครับเพื่อให้คุณครูได้นำเสนอผลงานนะครับ ว พี เอ หรือผลงานต่างๆในรูปของไฟล์คลิปนะครับในรูปของไฟล์เอกสารดิจิทัลนะครับเราลดการใช้กระดาษอย่างสิ้นเชิงนะครับ ส่วนการสร้างชุมชนและเครือข่ายนะครับโรงเรียนทองพูลอุทิศนะครับก็มีการให้บริการผู้ปกครองให้บริการนักเรียนโดยผ่านเครือข่ายสังคมออนไลน์นะครับและก็เราให้บริการกับโรงเรียนต่างๆนะครับที่จะมาเป็น partner หรือจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับเกี่ยวกับการบริหารจัดการเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนด้วยรูปแบบ Active Learning นะครับผ่านกระบวนการเราเรียกว่ากระบวนการออนไลน์นะครับมีการประชุมสื่อสารกันนะครับอย่างสม่ำเสมอนะครับส่วนการจัดระบบและการให้บริการนะครับต่างๆก็ผ่าน ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศหรือระบบออนไลน์เป็นสำคัญนะครับมีการ ให้บริการผ่านช่องทาง Facebook กลุ่ม ไลน์ นะครับสำหรับผู้ที่จะมาติดต่อ ในเรื่องของ ขอรับบริการทางการศึกษาต่างๆให้กับผู้ปกครองหรือผู้เกี่ยวข้องนะครับ ในส่วนของการพัฒนาตนเองและการพัฒนาวิชาชีพนะครับโดยตัวผู้บริหารเองนะครับรวมทั้งคณะครูด้วยนะครับในช่วงนี้ก็มีการพัฒนาผ่านรูปแบบออนไลน์หรือการเรียนรู้ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับรวมทั้งการอบรมนะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเองนะครับภายใต้แนวคิดการพัฒนาครูโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน School Based Training นะครับโดยเฉพาะการพัฒนาเรื่องการใช้ ไอ ซี ที การสร้าง Google Site การสร้างสื่ออิเล็กทรอนิกส์เราใช้รูปแบบการพัฒนาโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานนะครับและเรายังให้บริการหรือพัฒนาครูจากต่างโรงเรียนด้วยนะครับการพัฒนางานตามประเด็นท้าทายที่ผู้บริหารโดยผมนะครับได้ให้เอาไว้กับผู้บังคับบัญชาก็คือเรื่องของการนำเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ไอ ซี ที มาใช้ นิเทศการเรียนการสอนนะฮะในระบบออนไลน์นะครับซึ่งเรามองว่าการสมัยนี้นะครับเทคโนโลยีมีความสำคัญและช่วยให้เรา มีทำงาน นิเทศการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพรวมทั้งลดค่าใช้จ่ายและก็สอดรับกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการนะครับแล้วก็สพฐโดยเฉพาะนโยบายที่จะเน้นในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้ทุกระดับ นโยบายจุดเน้นเกี่ยวกับการเพิ่มประสิทธิภาพของการ บริหารจัดการสถานศึกษานะครับ ผลก็คือนะครับโรงเรียนนั้น โรงเรียนทองพูลอุทิศสามารถทำการนิเทศครูได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ครูกว่าร้อยละแปดสิบสามารถนำข้อนิเทศมาปรับการเรียนเปลี่ยนการสอนนะครับแล้วก็ครูกว่าร้อยละเก้าสิบนะครับมีความพึงพอใจนะครับที่ได้รับการนิเทศด้วยรูปแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือผลลัพธ์เชิงปริมาณนะครับส่วนผลลัพธ์เชิงคุณภาพนั้นนะครับ ผู้เรียนหรือนักเรียนก็ มีความสามารถในการคิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาได้ที่เกิดจากการเรียนรู้เชิงรุกของคุณครูคุณครูก็สามารถจัดการเรียนรู้เชิงรุกนะครับ ด้วยรูปแบบหลากหลายโดยเฉพาะรูปแบบสุจิปุริโมเดลและก็ Game Based Learning นะครับ สถานศึกษาเองนะครับหรือโรงเรียนทองพูลอุทิศเองก็มีเครือข่ายนะครับวิชาชีพครูเข้ามาร่วมพัฒนานะครับ การเรียนการสอนนะครับเรามีทั้งเครือข่ายภายในและเครือข่ายภายนอกนะครับแล้วก็มีระบบการนิเทศนะครับด้วยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับเข้ามาดำเนินการทั้งในระดับสถานศึกษาระดับห้องเรียนและก็ระดับ เครือข่ายนะครับอันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของความท้าทายแล้วก็ผลที่ได้ก็เกินกว่าความคาดหมายเอาไว้นะครับนอกจากนี้แล้วนะครับในเรื่องของการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษากับต้นสังกัดไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของสพทเอง หรือในส่วนของ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาปทุมธานีเขตสองเอนะครับ ผมเองก็มีส่วนร่วมที่จะขับเคลื่อนนโยบายนะครับ ที่สำคัญก็คือปรับบ้านเป็นห้องเรียนเปลี่ยนพ่อแม่เป็นครูนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการพาน้องกลับห้องเรียนนะครับ เราสามารถพากลับในรูปแบบของ small group นะครับ ได้เป็นอย่างดีนะครับ นอกจากนี้ยังมีส่วนร่วมในการเป็นคณะทำงานของเขตพื้นที่เกี่ยวกับการจัดทำคู่มือทักษะ ชีวิตของนักเรียนในช่วงอายุ สิบถึงสิบห้า ปีนะครับ แล้วก็มีส่วนร่วมส่งคณะครูไป จัดทำ Google Site ให้กับ สำนักงานเขตพื้นที่นะครับ เกี่ยวข้องกับ Home School นะครับ รางวัลที่ได้รับนะในรอบปีงบประมาณนี้นะครับ ก็มีที่สำคัญในส่วนตัวก็มี สาม รางวัลนะครับ รางวัลที่สำคัญก็คือ Innovation for Thailand Education นะครับ ซึ่งได้รับจากศึกษาธิการจังหวัดปทุมธานี รางวัล Best Practice ในการส่งเสริมการเรียนการสอนศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สำหรับผู้บริหาร นอกจากนี้ยังมีคุณครูอีก แปด ท่านนะครับ ที่ได้รับรางวัล ส่วนนักเรียนเองก็ได้รับเกียรติบัตรนะครับ ผ่านการ รับรองเครือข่ายโรงเรียนเด็กไทยฟันดีในปีงบประมาณ สองห้าหกสี่ นะครับ โรงเรียนของเรานะครับ สามารถเปิดออนไซต์ได้เพียง เก้า วัน แต่ ขณะที่เราไม่ได้เปิดทำออนไซต์ เราก็จัดการเรียนการสอนด้วยรูปแบบ small group มาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ เป็นต้นมานะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ในส่วนของการปฏิบัติตนเพื่อการรักษาวินัยคุณธรรมจริยธรรมจรรยาบรรณวิชาชีพนะครับ โดยส่วนตัวของผู้บริหารเองนะครับ ก็ยึดมั่นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับ เทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันหลักทั้งสามสถาบันนะครับ แล้วก็การตัดสินใจทุกอย่างเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับ ใช้หลักการบริหารจัดการด้วยระบบ Good Governance นะครับ แล้วก็ส่งเสริมให้ครูและตนเองมีจิตสาธารณะนะครับ ทำงานมุ่งผลสัมฤทธิ์นะครับ แล้วก็การปฏิบัติตนและการให้บริการไม่เลือกปฏิบัตินะครับ แล้วก็รักษาภาพลักษณ์ของ สถานศึกษาขององค์กรของบุคคลของตนเองนะครับ ให้ดำเนินการตามจรรยาบรรณวิชาชีพ และการให้เป็น ข้าราชการที่ดี เป็นผู้ให้บริการที่ดีอย่างสม่ำเสมอนะครับ เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของทุกท่านนะครับ แล้วก็ปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ และการรักษาวินัยอย่างเคร่งครัดนะครับ ผลที่เกิดขึ้นก็คือผู้รับบริการโดยเฉพาะผู้ปกครองก็มีความพึงพอใจในระดับดีเยี่ยมนะครับ ก็เป็นการสร้างความภาคภูมิใจให้กับโรงเรียนทองพูลอุทิศโดยตลอดมาครับ การปฏิบัติงานนะครับในมาตรฐานตำแหน่งในรอบครึ่งปีงบประมาณที่ผ่านมานะครับ ตัวผู้บริหารเองนะและคณะครูต่างร่วมมือกันทำงาน โดยความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย ภาครัฐภาคเอกชนต่างๆนะครับ ร่วมกันพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนทองพูลอุทิศโดยมุ่งเน้นที่เด็กเป็นสำคัญนะครับและผลที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นกับตัวเด็กเป็นสำคัญเกิดขึ้นจากการปรับการเรียนเปลี่ยนการสอน ของคุณครู เกิดขึ้นกับการให้บริการที่ดีของสถานศึกษาหรือผู้บริหารเองนะครับอันนี้ก็คือผลงานที่เกิดขึ้นภายในรอบปีที่ผ่านมานะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับแล้วก็รับฟังการรายงานผลการปฏิบัติงานในรอบครึ่งปีที่ผ่านมาขอสวัสดีครับ